วากิววากิววากิวเรียกยายบุญไปทานข้าวค่ะ ดูวากิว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 เรียกยายไปทานข้าว ขอมือขอมือขอมือ ขอมือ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  เรียกไม่ดูสิวากิวมันน่ารักไหมคะเนี่ยมันเรียกยายบุญไปทานข้าวค่ะ
กิว
กิวไป กิวไป
มานั่งรอ มานั่งรอตรงนี้นี่ มา
ไปนั่งรอ
นั่งลง
กิว วากิวเรียกยายบุญไปทานข้าวค่ะกิวมา กิวมานี่กิวเรียกเนี่ยกิวครับ ไปทานข้าวไปนู่นไปนั่งคอยกิว
นี่คง นั่งลง นี่มา
กิวมาอ่ะ
นั่งรอ รอครับ
กิวมาขอมือขอมือ ขอมือขอมือขอมือ ขอมือขอมือไม่ค่ะยายบุญนะคะจะมา ขอบคุณนะคะบากิวนั่งลองคอย นั่งลอง
นั่งลง
นั่งลงเลยนั่งลง
นั่งลง นั่งลง
นั่งลงคอย วันหนึ่งไม่จ้องอะไรจ้องแต่จะกิน มอง มองนี่มองยายเนี่ย กิวมัมมัม บากิวอย่ามาทำเป็นทำเป็นไม่มอง มองค่ะมอง มัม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  อ่าฮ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 ่ากิวอยากกินกิวอยากกินกิวอยากกินอ่ะให้กินหน่อยนึง ได้กินแล้วยายบุญให้กินแล้ว กิวก็นอนเฝ้าต่อนะคะ ยายขอ5 นาทีนะบากิวค่ะ เดี๋ยวรอบากิวบากิวขอมือ ขอมือก่อนขอมือ ขอมือไม่เอาขอมือ ขอมือขอมือขอมือ ขอมือก่อน นะไม่เอา ขอมือ บากิวขอมือ ขอมือก่อน ขอมือ ขอกินหน่อยเอาขอมือ เอาขอมือมาก่อนเอามือมาเอามือมา เอามือมาขอ ไม่ให้กินเอามือมา อ่ะขอมือก่อน ขอมือ พอละ ได้กินแล้ว ยังไม่ได้5 นาทีเลยกิว กิวทำให้แม่ให้ได้นะ5 นาทีนะคะ วากิวได้กินสมใจแล้วจ้า ขอวากิวกินหน่อยค่ะยายบุญ ยายบุญขา ขอวากิวกินหน่อย วากิว กิวมองแม่ เดี๋ยวแม่ให้กินนะคะ อ่ะขอมือ ขอมือก่อน ขอมือ ขอมือ วากิวได้กินแล้วสมใจอยากแล้วค่ะ กิว บากิวมองยายบุญ เดี๋ยวยายตีเลย มอง วันวันหนึ่งไม่ทำอะไรจ้องแต่เขาจะกินข้าว จ้องรอถ่ายรูปถ้าจะถ่ายรูปก็จะได้กินทำตาปิ๊บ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 ค่ะ จ้องคนนั้นกินจ้องคนนี้กินค่ะ
ป้าขอกระเทียมหน่อยดิ
หวาขอกระเทียม
ป้าขอกระเทียมหน่อย
เดินเข้า บากิวอยากกินยำปลากระป๋องค่ะ บากิวก็จะมองนะคะ บากิวมองเลยบากิวมองยายจะกินให้ดู บากิวมอง กิว มองแม่